สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผม โอชิมาแล้ว วันนี้เราจะมาเล่นเกมตัวหนอนกัน วันนี้เราจะเล่นได้ถึงลำดับที่เท่าไหร่ ไปดูกัน ตอนนี้ขึ้นมาเป็นที่ 9 แล้วนะครับ เรามารอดูว่า เราจะได้ที่ 1 หรือเปล่า อย่านะ อย่านะ โอ้ย เสียวเสียว อย่านะ อย่ามาใกล้เรานะ ได้ที่ 8 แล้วนะ ได้ที่ 7 แล้ว ได้ที่ 6 แล้วครับ อันดับเริ่มเปลี่ยนเรื่อยๆ แล้ว ที่ 5 แล้ว ที่ 4 แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะได้ที่ 1 แล้ว ที่ 3 แล้วครับ อย่านะ อย่ามาใกล้ฉันนะ อย่ามาใกล้ผมนะครับ อันนี้ตัวน้อยอย่าน่ากลัวมากๆ อย่ามาตัดหน้ากันนะครับ โห ที่ 1 ยาวมากนะเนี่ย ดูดิ ที่ 1 ยาวมาก เอ้ย เกือบแล้ว เกือบ อย่ามาใกล้กัน โอ้ย เกือบ เกือบ โอ้โห อาหารเต็มเลย ไอตัวเขียวไม่รอด <laughs> เราขังเธอแล้ว ไม่ยอมให้ออกไปหรอกจ้า อุ้ย เกือบ อือหือ เรียบร้อย <laughs> ตัวต่อไปจะเป็นใคร ได้ที่สองแล้วนะตอนนี้ อย่านะ อย่านะ เราขังเธอนะ มาดิ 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 อันนี้ อันนี้ ออกจากวงไม่ได้หรอกจ้า อย่านะ อย่านะ แคบลงเรื่อยๆแล้ว วงแคบลงแล้ว เอ้ย เกือบชนหางเขา ยังไง ยังไง เรียบร้อย <laughs> ตอนนี้เราได้ที่สองแล้วนะ ใจเย็นๆ <laughs> ใกล้จะได้ที่หนึ่งแล้ว อย่านะ อย่านะ อันนี้ เดี๋ยวเจอขังนะ ได้ที่หนึ่งแล้วทุกคน ตอนนี้เรายาวที่สุดแล้ว เราได้ที่หนึ่งแล้วนะ อันนี้ อยู่ในวง ฮ่าฮ่าฮ่า เราได้ที่หนึ่งแล้ว ที่หนึ่งเป็นของเราแล้ว ยังไงเนาะ ตัวเหลืองนี่ยังไงเนาะ <laughs> อย่านะ อย่านะ ชน เอ้ย เกือบชน เขาจะชนเราหรือเราจะชนเขา เอ้ย เอ้ย เกือบ เอ้ย เอ้ย ชน ชน เขาจะชนเราไหม หรือเราจะชนเขา เรียบร้อย <laughs> ฮ่าฮ่า เราที่